สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต่างมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
One night with you is what I'm now praying.
ครับผมเจอกับผมเทิด Your Style แล้วนะฮะในรายการ Your Style ซึ่งวันนี้นะครับผมกำลังอยู่ที่ชัยมงคลซอย 7 ในรายการเราเนี่ยมีอะไรเด็ดๆเสมอ วันนี้เรามาหาคุณครูสแน็คซึ่งเป็นครูที่สอนศิลปะเด็กมาร่วม 10 กว่าปีแล้วครับ เรากำลังจะเข้าไปพูดคุยกันซิว่าสิ่งที่เขาเป็นในไลฟ์สไตล์ของคนชอบงานศิลปะนะครับแล้วก็อาชีพที่เขาทำอยู่เป็นยังไงกันบ้าง ตามผมมาเลยครับกับ Your Style เดี๋ยวเราเดินไปดูกันซิว่า คุณครูเขาอยู่ตรงไหนกัน ก็เขาบอกว่าไม่ไกลนะฮะน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ นี่ไง รับสอนศิลปะโอ้ยเด็กๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย เรียนศิลปะกันที่นี่ใช่บ้านครูสเน็กใช่ไหม คุณครูอยู่ไหม
อยู่ครับ
อ่ะไหนมา เราชื่ออะไรเอ่ยดูท่าทางคุยเก่งอย่างวันขึ้นหน่อยเร็วชื่ออะไรครับ
ชื่อแดนไทย
แดนไทยงั้นแดนไทยช่วยตามครูให้หน่อยได้ไหมนะตามครูมาหน่อยไป
คุณสนายครับมีคนมาหาครับ
อยู่เลย
อ๋อพี่อยู่ดีครับ
สวัสดีครับครูสแน็คนี่แหละคนที่เราต้องการพบโอเค เป็นไงมั่งสอนเด็กๆสบายใจอารมณ์ดี
ครับผม ก็สบายใจครับอารมณ์ดีครับผม
นะครับวันนี้เข้ามาหาพี่หาคุณครูสเน็กถึงบ้านเลยเพราะว่าผมเนี่ยรู้จักกับคุณครูมาตั้งนานแล้ว
ครับผม
วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้มาคุยถึงไลฟ์สไตล์ของคุณครูนะฮะ
ครับ
เรียกคุณครูดูเป็นทางการไปนะเรียกครูสเน็กนะเหมือนที่เด็กๆเรียกกันโอเค
สแน็คดีกว่าได้ครับได้ครับ
ครูสเน็กถามหน่อยในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเราชอบงานศิลปะแบบนี้เหมือนน้องๆแบบนี้เข้ามาก่อนไหมช่วงเด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบครับช่วงเด็กก็พยายามหัดวาดแต่เมื่อก่อนสีอะไรมันยังไม่มีขนาดนี้ครับก็พยายามลักจำแล้วก็พอมีชุมนุมแล้วก็ไปเข้าชุมนุมของเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ก็นั่นคือช่วงวัยเด็ก
ช่วงวัยเด็ก
แล้วพอโตขึ้นน่ะ
พอโตขึ้นก็มาสอบ เข้าปวชเนี่ยครับ
ครับ
ของราชมงคลเนี่ยครับช่วงนั้นมีปวชอยู่ก็เลยมาสมัครเรียน
ครับ เป็นแผนกคณะอะไร
ศิลปกรรมครับผมศิลปกรรมช่วงนั้นมีปวชอยู่เป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตภาคใต้อยู่อีกครับ
ศิลปกรรมก็ ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยก็เข้าสอบที่วิทยาเขตราชมงคลภาคใต้เนี่ยเพื่อเรียนในคณะศิลปกรรมครับ
ภาคใต้ครับผม ศิลปกรรมครับผม
เรียนอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้างชีวิตของวัยรุ่นที่เรียนศิลปกรรม
ก็มันเริ่มแรกครับมันก็ต้องมีทุกอย่างครับ
อ่า
มีเฮฮาปาร์ตี้มีเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่ก็เอาตัวรอดมาจนได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็สังคมจะ
จะหนักไปทางไม่เรียน
ครับ
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
แต่ก็ พ้นมาจนได้ครับอยู่นั้นเราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับผม
อืมก็คือตอนนั้นก็คือเป็นช่วงเริ่มต้นของการเข้าเรียนศิลปะจริงๆแล้วล่ะ
ครับเริ่มต้นวัยรุ่นด้วยครับผม
อืมเดี๋ยวถามหน่อยที่เข้าไปเรียนตรงนั้นเนี่ยเพราะว่า เราชอบศิลปะหรือชอบในความเท่ หรือว่าคิดว่าเอ้ยคนที่ถือกระดานสเก็ต นุ่งขายาวเท่ไหมหรือว่าด้วยความรู้สึกจริงๆว่าเราชอบมีส่วนใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็มีส่วนนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็ชอบตั้งแต่เด็กๆชอบวาดภาพอะครับเลยแบบ
อืม
พยายามหาที่ไหนเขาเรียนศิลปะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็คือเข้าปวชที่นั่น
ที่ไหนครับ ครับปวชที่นี่ครับ
แล้วพอจบปวชล่ะไปต่อที่ไหนอีก
จบปวชปั๊บก็ไปหาที่หมายถึงว่าเราจะหาสำนักเรียนใหม่ที่หนึ่งเราจะได้แบบเพิ่มพูนความรู้ของเราอะครับ
อ่าฮะ ครับครับ
ไม่อยากจะเรียนที่เดิมอะครับเพราะที่เดิมเราก็รู้สึกว่าเรา
ครับ
รับมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปเรียนต่อที่วิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราชครับ
อ่า อ๋อไป
กรมศิลปากร
ไปช่างศิลป์ที่นคร
ครับ ครับผมวิทยาลัยช่างศิลป์ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ย วิทยาลัยช่างศิลป์ที่นครเนี่ย
ครับ
ซึ่งวิทยาลัยช่างศิลป์ก็มีที่กรุงเทพเหมือนกัน
มีด้วยครับลาดกระบังแล้วก็มีที่สุพรรณบุรี
ครับแล้วทำไมเราถึงเลือกไปนคร
3ที่ นครหนึ่งใกล้บ้านด้วย ครับผมใกล้บ้านก็มันเป็นวัฒนธรรมทางใต้ด้วยเนี่ยใกล้บ้านใกล้บ้านครับ
อืม ครับ ครับแล้ว
แล้วก็สถานที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งสถานที่เขาอยู่ในธรรมชาติมากเลยอยู่ในป่าเลยครับ
เหรอ
ครับผมอยู่ข้างน้ำตก
อ่ะนี่แหละจะถามว่าสิ่งที่เลือกเรียนเนี่ยหนึ่งเลยใกล้บ้าน
ครับ
และสถานที่เนี่ยเป็นธรรมชาติมันอาจจะทำให้เรามีจินตนาการในการสร้างงานศิลป์ใช่ไหมฮะ
ครับเอื้อมหน่วยเลยครับ ครับ ครับผม
ทำไมไม่ไปกรุงเทพเออ
เพราะกรุงเทพ
ทำไมไม่ไปช่างศิลป์ที่กรุงเทพ
ช่วงนั้นความคิดของผมผมว่าผมยังเด็กอยู่นะเพราะปวชยัง ไม่กล้าจะเสี่ยงถ้าไปถ้าดีก็ดีไปเลยแต่ถ้าเราคุบไปปั๊บไปหลงทางก็ อาจจะพ้นไม่ได้ครับ
ก็แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีความคิดและเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วว่าจะตัดสินใจเดินทางไหนแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา
ครับผมเพราะ ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าเรียนที่นั่นเอาถามอีกแล้วชีวิตล่ะชีวิตในการเรียนที่ช่างศิลป์ที่นครน่ะ เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเริ่มต่างจากของสงขลายัง
ก็ เริ่มต่างนะครับ
อืม
พอของเขาเริ่มจะเน้นมากขึ้นแล้วก็พอเราโตขึ้นบนปวสมันจะเน้นมากขึ้นแล้วก็จะเจาะมากขึ้นงานก็จะเยอะขึ้นก็จะให้ใช้ความคิดเยอะขึ้นไม่จำเป็นว่าต้องมานั่งลอก
อืม อื
ให้เหมือนเป๊ะทุกอย่างแต่เขาจะให้เราใช้ความคิดเยอะขึ้นครับ
ม ครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยเรามี plan ต่อไหมว่า จบปวสใช่ไหมฮะก็เทียบเท่ากับม.6
ครับผม
ละ
ครับผม
เราจะไปต่อที่ไหนจะเอนทรานซ์ไหมจะอะไรยังไง
จบป.ศ.ทุกคนก็ต้องคิดแล้วว่าต้องเข้ามหาลัยศิลปากรหรือว่าก็ต้องเข้าลาดกระบังหรือว่าไปม.เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ส่วนผมก็ไปสอบสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กรมศิลปากรได้สบจิตรกรรมครับผมเรียนจิตรกรรมต่อครับ
ครับ ครับ อืมก็พูดง่ายว่าก็ไปเรียนที่ศิลปากร
ครับผมสถาบันบัณฑิตครับจิตรกรรมครับสบจิตรกรรม
ในคณะ จิตรกรรม อ๋อ ถามว่าแล้วพื้นฐานของเราตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงปวชปวสเนี่ยเรารู้ตัวตนของเรายังว่าเราชอบจิตรกรรมเพราะว่ามันจะต้องมีทั้งประติมากรรมจิตรกรรมภาพถ่าย
ครับใช่มันมีหลายสาขาแต่เราผมเริ่มรู้ตั้งแต่ปชเลยครับว่าเราชอบจิตรกรรมแน่ไม่ชอบประติมากรรมแน่ไม่ชอบเซรามิกไม่ชอบอะไรพวกนี้ครับแต่เรียนได้เพราะมันต้องมีวิชาให้เลือกวิชาโทวิชาเอกเราก็เลือกวิชาที่เราไม่ชอบวิชาโทเสียวิชาเราชอบเป็นวิชาเอกเสียอย่างเงี้ย
อ่า ครับก็พูดง่ายๆว่าจิตรกรรมเนี่ยหลักๆเลยล่ะ
หลักๆเลยครับ
โอเค แล้วตอนนั้นก็ต้องเข้ากรุงเทพละ
เข้าแล้วครับ
เข้ากรุงเทพไหนเล่าให้ฟังหน่อยช่วงวัยรุ่นในกรุงเทพเป็นยังไง
ก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงธรรมดาพี่
เออมันต้องมีฮาฮาแน่เลย
หาครับผมก็พวกเราก็ไปกัน11คนก็ขึ้นรถไฟกันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว11 คนนี่คือ11 คนที่มาจาก
จากช่างศิลป์นครครับไปด้วยกันไปสอบด้วยกันไปเรียนอยู่ด้วยกัน
สอบได้ทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยครับ
ก็เก่งนะ
ก็เก่งเลย
อ่าเก่งเก่งเก่งแล้วเดี๋ยวขอถามนิดนึงแล้วเพื่อนอีก10 คนล่ะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่อยู่ที่สมุยเปิดแกลเลอรี่อยู่แล้วก็อยู่ที่พัทยาผมไม่จะเปิดแกลเลอรี่ครับ
อ๋อก็พูดง่ายๆว่าเป็นแกลเลอรี่เขียนภาพตามเกาะบ้าง
แกลเลอรี่ครับเขียนภาพ ตามเกาะสามารถจะรับออเดอร์อะไรพวกนี้ไม่ได้สร้างสรรค์งานของตัวเองสักเท่าไหร่ครับ
อืม ครับ ครับอ่ะโอเคพอทั้ง11 คนไปเรียนในที่เดียวกัน เป็นไงมันไหม
มันครับเด็กใต้ทั้งนั้นเลยตอนแรกผมเป็นคนพูดทองแดงนะครับพี่
อืม อ่า
พูดทองแดงแต่ว่า
ครับครับ
ตั้งใจว่าจะไปเรียนว่าจะพูดภาษากลางให้แข็งแรงหน่อย
ให้แข็งแรงหน่อย
สุดท้ายปั๊บเด็กใต้ครึ่งห้องเลย
อ๋อก็เลยซัดภาษาใต้กันอย่างเดียวเลย
<laughs> ซัดยาวเลยครับ ก็กลายเป็นเด็กกรุงเทพต้องเข้าพยายามมาคุยกับเรา
ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมได้สัมผัสนะผมว่าคนทางใต้เองเนี่ยมีความเป็น artist มีความเป็นศิลปะช่างศิลป์อยู่พอสมควรเลยแม้กระทั่งคุณครูที่สอนอยู่ก็เป็นคนคุณครูทางใต้ก็เยอะนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วพอเราเข้าไปเรียนตรงนั้นแล้วเนี่ยใช้เวลาเรียนอยู่2 ปี
2 ปีครับ
2 ปีก็จบปริญญาตรี
จบ ดีครับผม
ฮะกลับมาแล้วตอนนั้นกลับมาที่สงขลาหรือไปไหนต่อฮะ
กลับมา สงขลาอยู่สงขลาเลยครับ
อ๋อกลับมาอยู่สงขลาเลยแล้วเริ่มทำอะไร
ครับ เขาเรียกวาดภาพส่งแกลเลอรี่นะครับส่งขายวาดภาพแนวตัวเองครับประกวดแล้วก็ ส่งขายเนี่ยครับ
ก็พูดง่ายๆว่ากลับมาจากเกาะเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเป็นศิลปินที่ใช้จินตนาการของเรา
ครับ ใช่ครับ
วาดภาพโดยสื่อสิ่งที่เราต้องการออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็ขายแกลเลอรี่
ใช่ครับ
อยู่ได้ไหม
ได้ครับได้มากๆด้วยครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วไอ้คำที่เขาบอกว่า ศิลปินไส้แห้งเนี่ยไม่จริงแล้วใช่ไหม
อยู่ที่คนครับ
อืมดีมากเลยนะฮะน้องๆที่เรียนศิลปะอยู่ฟังครูสเน็กพูดวันนี้เนี่ยการที่ เหมือนเมื่อก่อนที่เขาจะบอกว่าศิลปินไส้แห้ง
ใช่ใช่
ไม่ใช่ถ้าเราตั้งใจ นะฮะแล้วเราเดินในทิศทางที่เราเป็นจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เราเลี้ยงตัวได้แล้วก็มีอาชีพที่ดี
ครับ ได้ครับ ศิลปินนี้ถ้าเราก็จับผู้กันวาดสัก2-3 ทีก็เราก็ได้ตังค์แล้วครับอยู่ที่เราถ้าเราอยู่เฉยเรามีฝีมือแต่เราไม่ทำเราก็ไม่ได้ตังค์
ครับ
แต่ถ้าเรา จะแค่จากพู่กันเนี่ยเขียนแค่2-3 ครั้งเนี่ย
ครับ
ได้ตังค์มาแล้ว
แล้วตอนนั้นเนี่ยไอเดียในการวาดภาพของเราเนี่ย เรามีไอเดียในวาดประมาณไหนเอ่ยเป็นทิวทัศน์เหรอหรือเป็นอะไร
อ๋อช่วงนั้นนะครับช่วงงานศึกษานิพนธ์เป็นงานของผมเองก็
อ่า
ช่วงนั้นมัน ผมจะวาดภาพเกี่ยวกับ ทะเลครับ
ทะเล
ธรรมชาติของทะเลเกี่ยวกับคลื่นของบ้านเราเนี่ยสงขลาแล้วผม
อืม
กลับมาก่อนจะทำงานนิพนธ์ผมมาหาข้อมูลมาถ่ายรูป
อืมอืมครับครับ
ตามชายทะเลเนี่ยคลื่นมันจะมีคลื่นพอดีช่วงมรสุมครับ
ครับครับอ๋อก็พูดง่ายๆว่าเป็นงานเกี่ยวกับ
ทะเลบ้านเราเนี่ยครับ
ทะเลซะส่วนมากนะฮะ
ครับ
โอเคละแต่วันนี้เนี่ยมีรายล้อมด้วยเด็กๆนะ
ใช่ครับปิดเทอมด้วยช่วงนี้ปิดเทอม
น่ารักน่ารักเราก็ทำให้ความสุขเราชุ่มฉ่ำหน่อยมีเด็กๆได้เข้ามาในชีวิต
ใช่ครับผม ใช่ใช่
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานของครูสเน็กกันด้านในบ้างว่าสิ่งที่เขาพูดถึงเมื่อกี้กับไอเดียที่เขาใช้วาดภาพเนี่ยมีอะไรหรือเทคนิค นะฮะเทคนิคในการวาดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยวเราได้มาคุยกันถึงเรื่องของเป็นคุณครูถามว่าการเป็นคุณครูเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นมา10 กว่าปีละ
ครับผม10 ปีแล้วครับปีนี้
ครูศิลปะ10 ปีไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเจอกันเบรก2ครับ
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ